ชมพู่ นี่ครับชมพู่จะเล่นนะครับสวัสดีครับพบกับเรานะครับช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ จับจับหางทำไมนะจับหางทำไมหืม ครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับ ชมพู่ ไหน อีอีอี อีหน่อยอีหน่อยอีถอย ถอยลูกถอย ไปลงน้ำเลย ลงน้ำเลยลงน้ำเลย อุ้ม สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ ดีค่ะกันเลย ดีค่ะเลย เออไป ลงน้ำเลยไปเฮ้อ ไปลงน้ำเลย ไม่อยากลงนะครับ ไปอาบน้ำไปลูกไปเฮ้อ สวัสดีนะครับวันนี้ก็วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับผม ไปเฮ้อ เฮ้อ ดูด้านหลังนะครับ เย่ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ สายตูดเองนะครับไม่อยากลงนะครับ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ อาบน้ำเร็วสาวสวยเลย ไปไปไปเฮ้อ ไปแล้วชมพู่นะครับ นอนลงนอนลง ไปนอนลง นอนลงเลยนอนลง อืม อืม ไปเลย นอนลงนอนลง นอนลงเลย อืมดูครับการเล่นน้ำนะครับ ฟุบฟุบ มาดูนะครับมุดหายไปกับ มาดูการเล่นน้ำของชมพู่นะครับ ฮึบ วิ่งไปวิ่งมานะครับเอา วันนี้รู้สึกแปลกๆนะครับห้าวๆนะครับไม่อยากลงน้ำนะครับดูนะครับจะชวนพ่อลงไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเฮ้ย เว้นไว้เว้นไว้ นะครับจะมาเล่นในบนบกเลยนะครับ ไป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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นู่นลงไปลึกลงไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูครับดูนะครับตวัดน้ำนะครับอืม ไม่เล่นด้วยนะครับไม่เล่นด้วยอึ๊บ ไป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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้องชมพู่เป็นอะไรครับไม่รู้ครับวันนี้ไม่ยอมลงไปเลยครับ <laughs> ลงไปครั้งเดียวแล้ว อ่ะเออ เออเออเออ เออ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เฮ้อเฮ้อเฮ้อไป ไป เฮ้อ เฮ้อ ไปเร็วลูกมาเฮ้อ เร็วๆจะได้อาบ จะได้สวยๆไปเร็ว เฮ้อ อ่ะรับลงมารับลง รับลงเร็ว รับลง ชมพู่เล่นแล้วครับวันนี้เล่นแล้วครับชมพู่ เล่นแล้วโอ้โหดูครับ ไม่นิ่งเลยนะครับ จากแต่ก่อนเล่นน้ำนี่โอ้โห มาดูนะครับ คลั่งนะครับคลั่งแล้ว อืม กระจายนะครับ เอา เร็วๆ ฮึบ โอ้ตดในน้ำด้วย ถอยมาทำไมอีก นี่ครับอาการของการจะชวนพ่อลงไปด้วยนะครับ พ่อไปลูกพ่ออาบน้ำแล้วลูก ยกขาหน่อยยกขา ให้ยกขาหลังก่อน ยกขาหน่อย คนสวยเลย ยกขาก่อน ถอยออกมาหาพ่อเลยนะครับ ไปไปไปเฮ้อ เฮ้อไปเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ ไม่ยอมลงครับดูครับชมพู่แปลกมากเลยนะครับวันนี้ เฮ้อ เฮ้อมาเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ นอนลงนอนลง อ่ะนอนลง นอนลง นอนลง เออ เอาเลยอ่ะโอ้ เล่นเหมือนช้างบ้าคลั่งเลยนะครับวันนี้ดูนะครับ <laughs> เออ นี่ครับ ตั้งแต่พ่อควานมาเพิ่งเห็นชมพู่เล่นขนาดนี้นะครับดูนะครับ งอนนะครับงอนนี่อาการงอนอย่าให้พ่อลงไปด้วยนะครับผม ดูนะครับ โอ้ถ้าเป็นช้างงานนี่แทงเลยนะครับนี่แทงดินเลยนะครับนี่ ดูตาดูสายตาครับ สายตาไม่พอใจนะครับ สายตาไม่พอใจ ดูนะครับ ดูยกขาหลังยกขาหลัง ยกขาหลัง เอาเอาเอาไป เอาเอา เอาชุบอึ๊บอึ๊บนี่ถ้ามีเสียงพ่อควานกระตุ้นด้วยนี่ยิ่งเล่นแรงใหญ่เลยนะครับดูขาหลังเตะนะครับ เอา ไปไปโอ้ โอ้ เออปุ๊บ เออเออเออ เออ เอาแล้ว โอ้วิ่งมาแล้วเอาชมพู่เอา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  <laughs> วันนี้มาหยอกหยอกหยอกลูกสาวนะครับ นานทีจะได้หยอกเขานะครับ ในน้ำเลยนะครับ นี่ครับ เล่นแล้วนะครับวันนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับมาต่อนะครับมาต่อ อ๊บ ชมพู่บ้าคลั่งนะครับวันนี้ ถอยลูกถอย ถอย นี่ครับเอาเอาเอาชมพู่เอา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 ชมพู่เอา มามามา มาเลย นี่ครับ ห่วงนะครับห่วงพ่อนะครับ อ่ะจะถูต้นไม้นะครับคัน ขึ้นมาก็จะถูต้นไม้ต่อนะครับ ดูความน่ารักของน้องนะครับผม ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมกดติดตามและให้กำลังใจช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ